ลูกชาย สว.อนุศักดิ์ ลั่นไม่เคยชอบเผด็จการขอก้าวไกล1 ข้อสุดท้ายทัวร์ลง ผู้ใช้เฟซบุ๊กธีรแพทย์คองมาลัยซึ่งเป็นลูกชายของสว.อนุศักดิ์คงมาลัยได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่านี่คือโลกแห่งความเป็นจริงผมคือเด็กสุพรรณที่ตั้งใจกลับมาเป็นหมอผ่าตัดหัวใจเพื่อรักษาคนสุพรรณและจังหวัดใกล้เคียงด้วยความรู้สึกอย่างเต็มเปี่ยมว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสมาสร้างทีมก่อตั้งศูนย์ผ่าตัดหัวใจที่นี่ผมต่อต้านเผด็จการและไม่เคยชอบระบบเผด็จการทหารที่มีการบังคับนู่นนี่นั่นมาตั้งแต่สมัยเรียนร.ด.เคยทะเลาะกับครูฝึกจนถูกเรียกพบพร้อมผู้ปกครองผมเลือกสสเขตพรรคชาติไทยพัฒนาคือพี่ยอดสรชัดสุจิตสรชัดยอดสุจิตเพราะเห็นความตั้งใจ เห็นผลงานที่พี่ทำมาตลอดเพื่อคนสุพรรณไม่เคยเห็นไม่รู้จักการทำงานของสสเขตพรรคก้าวไกลเลย แต่ผมเลือกปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกลเพราะอยากเห็นประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีที่มีความ smart มีความสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีมีประวัติการศึกษาที่ไม่ว่าใครๆก็ต้องยอมรับ เวลาดีเบตและอภิปรายก็ดูดีมีความไหลลื่นและเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีรวมถึงนโยบายส่วนใหญ่ของพรรคที่น่าสนใจการดีเบตนโยบาย และการทำงานของคนในพรรคหลายๆคนก็น่าประทับใจ ผมไม่ชอบการปฏิวัติและไม่ชอบเผด็จการทหารอยากเห็นประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลง และบอกตรงๆว่าไม่ชอบการทำงานแบบลุงๆที่ผ่านมาและผมได้ปรึกษาหารือกับคุณพ่ออนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา 2562 หลายครั้งถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งคำตอบที่ได้คือท่านยอมรับในการความสามารถของคุณพิธา และการทำงานของพรรคก้าวไกลแต่ที่ยอมไม่ได้คือเรื่องการแก้ไขหมู่ 112 น่าเสียดายนะครับที่ประเทศไทยไม่ได้ลองใช้ความสามารถของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องหมู่ 112 ที่พรรคก้าวไกลไม่สามารถลดหย่อนหรือยอมความได้เลย ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่จงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่มีข้อแม้ ไม่สามารถยอมความได้จึงไม่สามารถโหวตให้กับคุณพิธา ได้เป็นนายกรัฐมนตรีดังที่ประชาชนส่วนใหญ่อยากให้เป็นการที่จะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนอกจากความรู้ความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์แล้วมันก็คงเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้การอยู่เป็นในสังคมไทยแห่งนี้และณวันนี้พรรคก้าวไกลยัง อยู่ไม่เป็นซึ่งก็น่าเสียดายกับโอกาสที่จะได้ใช้ความสามารถของคุณพิธาและ ทีมงานที่จะได้ลองทำให้คนไทยดูว่าจะพาประเทศไทยไปได้ถึงจุดไหน ขอลุ้นให้มีปาฏิหาริย์ให้ก้าวไกลยอมถอย1ก้าวเพื่อจะเดินไปข้างหน้าอีกหลายก้าวเพื่อให้ประเทศไทยได้ก้าวต่อไปครับหลังจากโพสต์ลงไปนั้นก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นมากมาย